ใหญ่นึงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งผืน30ไอ้แซ่บน้องกันกับจ่ากวางครับ <laughs> ลุยพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาดอกจอกนะครับดอกจอกต้มเปื่อยนะครับมาฝากพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งดู ที่แรกมันเป็นห่อๆครับจ่ากวางมาบะแบะออกเนาะมันก็เลยเป็นออกเป็นผืนๆเนี่ยเนาะพี่น้องผักมาแนะนำเนาะพี่น้องมา กับแก้วเดี๋ยว <laughs> คนแก้วกัน วัวรั่วคือเก่าพี่น้องพุ่น แก้วขมพี่น้องครับแก้วขม มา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 พี่น้องมาบ่แนะนำครับ <laughs> ต้มเองครับซื้อเพิ่นมาแล้วก็จังมาต้มเอา เบิ้งบานปาด ผืนบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่งพุ่น เบิ่งผืน30ไอ้ผืนนั่นอหย่างก็ดอกจอกจ่ากวาง เบิ้ง ที่เป็นจังได โอ้มันเปื่อยตัวนี้ ซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อน เบิ้งพอดีเลยพี่น้องกำลังกรุบๆพอดียำเปื่อยมุบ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 เลย นะ มามาพี่น้องมา แซ่บๆน้องกันกับจ่ากวางครับ <laughs> ลุยพี่น้องครับ บ่ นกกระปูด ใช่ จ่ากวางร้องผักกระเดาบ่ลวก ผักกระเดาบ่ลวก คือแบบนั้น อบอ้าวอีกพี่น้องบู๊ย ข้างว่า บ้านเฮา กำลัง อึ่งออกกว่านั้นพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่นได้กินอึ่งก่อนเนาะพี่น้องโอ้คักขนาด อึ่งฝนแหลกพี่น้องครับ ตกข้างๆกันยัง หาจับเอาจับเอาเลยพี่น้อง เบิดเท่านั้น นุ่มๆนึบๆ กรุบๆ หั่นต้มเองดอกครับพี่น้องต้มแล้วก็ใส่ <laughs> ปรุงเครื่องแหน่ให้มันนัวๆเข้าไปจักนิดหนึ่งเนาะ โอ้ยตอนใหญ่เบิ่งดู เนี่ย ไปอยู่ไกล <laughs> มันถึกหินบ่พี่น้อง คือยังดังตับเลย <laughs> ผ้าขาวม้า แม่เพิ่นให้มาตั้งแต่โดนล่ะพี่น้องครับ เอาติดมาไว้กับจ่ากวง ไปใส่มาใส่กับผ้าขาวม้าพี่น้องครับ ได้ขึ้นฮอดบ้านครับ <laughs> ประมาณว่าจ่ากวงเนาะ ไปอยู่ไสไกลปานใดก็ คิดฮอดบ้านคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ได้มาอยู่นี่ก็เพราะ หน้าที่เนาะหน้าที่ <laughs> เจ้าของได้ เลือกมาครับ มันว่าสุดท้ายแล้วก็ อยู่บ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง <laughs> หม่องเฮา เติบใหญ่ใหม่โตมาเนาะ วางเลยเนาะไปสร้างไปพัฒนาเนาะพี่น้องบ้านเจ้าของ นั่น สิเว้าไปยาวเลยพี่น้อง <laughs> สิเว้าไปยาวผม เอาประมาณหนึ่ง อ้าว คลิปนี้ จ่ากวางสิลงวันศุกร์ครับ วันศุกร์ แล้วบัดนี้วันเสาร์ จ่ากวางสิเดินทางกลับยโสธรครับ ในรอบ3 ปีมั้ง3 ปี3 ปีหรือ2 ปีนะครับ จ่ากวางก็บ่ค่อยได้กลับหรอกครับ ระยะการเดินทางนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ <laughs> สูงครับพี่น้อง <laughs> มาอยู่นครนายกจักปีแล้วครับเนี่ย15 ปีแล้วพี่น้อง เดินทางเนาะพี่น้อง <laughs> คิดคำเบาอยู่ <laughs> เดินทางออกมาหาความฝัน ออกมาหาความสำเร็จ ออกมาหาความหู บ่มีต้นทุนหยังมาพี่น้องครับ เดินไปตามความเสื่อเนาะ เสื่อ <laughs> จะไปทำอะไรหรอกพี่น้อง ที่ใต้ก็อยากกลับบ้านที่เก่าครับ <laughs> บ้านเฮาเนาะพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ บ่ต้องมีหยังหลาย มีที่ดินที่ดอนบ้างเล็กๆน้อยๆ เอา ว่ามันบ่หอยไหม อันนี้กินได้หลายผักใบบักตูมฝรั่งนี่พี่น้องกินได้หลายนี่มันสี เพิ่นว่ามันขับลมบ่แก้ท้องอืดมั้งพี่น้องเนี่ย กินได้หลายใบบักตูมฝรั่ง คันขมนะครับรสขมมันว่ามันเป็นยาเลยพี่น้อง คันรสขมนี่เป็นยา คันมัน จักนาที15 คันมันรสหวานก็ให้พลังเนาะ เพิ่มพลังงานให้เฮา คันมันรสส้มบัดนี้ มันว่าให้ความสดชื่น พี่น้อง สังเกตดูได้ครับพี่น้องขาดหวานเดี๋ยวกินหวานเข้าไปเดี๋ยวโอ้ยมีแฮงมีกำลังวังชา คันมันส้มนี่ง่วงๆนอนอีก สะเดือดสะเดือแล้วพี่น้อง เบิดเท่านั้นพี่น้องในความแซ่บดอกจอกต้มเปื่อยต้มเองนะครับพี่น้อง จ่ากวางต้มเองต้มอีกดนเติบนะครับกินไปเว้าไปนะครับตามภาษาจ่ากวางนะครับ <laughs> เป็นคนประมาณนี้พี่น้อง ลังเทียกับจริงจังแน่ลังเทียกับ นะครับยิ้มหัวเราะแน่เนาะพี่น้องเป็นอิริยาบถของตัวจ่ากวางเองนะครับก็เป็นแบบนี้แหละครับจ่ากวางเฮ็ดช่องมาตลอดระยะเวลา3 ปีนะครับ โกกลัวจนได้เข้า4 ปีแล้วนะครับ น่าก็ต้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ สนับสนุนจ่ากวางและกะให้จ่ากวางนะครับเดินทางแบบนี้เนาะพี่น้อง สิเป็นยังไงต่อไปในช่องข้างหน้านะครับเนาะ ผมเป็นคนบ้านนอกนะครับเป็นคนบ้านนอกแล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่จังหวัดนครนายกสุดท้ายแล้วก็อยากกลับไปบ้านเจ้าของนี่แหละครับกลับไปบ้านเจ้าของไปพัฒนา ไปเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ในบ้านเจ้าของนะครับอยู่แบบง่ายๆกินแบบง่ายๆพี่น้องครับ บ่ต้องมีหยังหลายนะครับ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจจ่ากวางนะครับเดินมาฮอดจุดๆนี้จนเท่าทุกๆมือนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับพบพ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับจ่ากวาง สิไป เฮ็ดแบบใดมาฝากพี่น้องอีกหลังจากคลิปนี้นะ น่าสิเดินทางกลับยโสธรเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ